สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ ถึง 21 มิถุนายนค่ะชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 21 ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่5เหรียญนะคะ10ดาบค่ะ10ดาบขึ้นมาเยอะนะช่วงนี้1ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่9ถ้วยค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณนะคะ น่าจะถูกละเลยนะ ถูกอิกนอ ถูกละเลย ไม่สนใจนะคะ เจ็บปวดค่ะ แต่เราเหมือนกับ เขาเรียกว่าเรารู้อยู่แก่ใจอะว่า ในที่สุดแล้วความสัมพันธ์มันต้องจบ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้า ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าอะไรประมาณเนี้ย มันรู้สึกว่าคุณรู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าคุณพยายามนะ ที่จะยังไม่จบมัน ที่จะพยายามประคับประคอง พยายามปรับปรุงแก้ไข พยายามตามใจเขา ง้อเขา ดูแลเขาพยายามที่จะ เอาใจ เอาใจใส่เอาใจดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เพื่อที่จะให้เขา รู้สึกดีกับคุณมากที่สุดเพื่อที่จะไม่ทิ้งคุณไปอะไรประมาณเนี้ย แต่มัน ไม่เป็นผลค่ะ มารู้สึกว่ายิ่งคุณพยายามทำเพื่อเขามากเท่าไหร่ ยิ่งคุณใส่ใจดูแลเอาใจใส่เขามากเท่าไหร่นะคะ เขากลับเมินเฉยมากเท่านั้นมันยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดมากขึ้นอีกนะคะตามหน้าไพ่เนาะ คุณพยายามมันเหมือนกับการพยายามที่จะหลอกตัวเองไปทุกๆวันพยายามเหมือนกับเอ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเอาใหม่ไม่เป็นไร นะพยายามปลอบใจพยายามที่จะคิดเข้าข้างตัวเองในทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่งถามว่ามันเหนื่อยไหมใช่มันเหนื่อยมันเหนื่อยเพราะว่าตัวคุณก็ไม่ไหวเหมือนกันใจคุณก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่คุณพยายามที่จะสู้ต่อเพราะว่าคุณยังไม่อยากที่จะสูญเสียคนคนนี้ไปจากชีวิตนะคะ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ใยดี ไม่ได้มีเยื่อใยไม่ได้ใส่ใจเขารู้ไหมว่าคุณพยายามเพื่อเขาขนาดไหนคุณทำเพื่อเขาขนาดไหนเขารู้ค่ะไม่ใช่ไม่รู้นะเขารู้แต่เขาไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจจริงๆ เขาทุกสิ่งทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขานะคะดังนั้น อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็มีคนเข้ามา เอาใจเอาอกเอาใจเขาตลอดเวลา คนล้อมรอบตัวเขาตลอดเวลาดังนั้นเขาก็ไม่ได้แคร์เลยว่า ไม่มีคุณสนใจเขาแล้วเขาจะไม่มีคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้สนใจ นะคะ จนไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะบางคนนะยังอาจจะยังพยายามต่อจนถึงทุกวันนี้ และยังมีบางคนที่เลิกพยายามละพอละ ไม่เอาละนะคะก็มีออกมาเช่นเดียวกันตามหน้าไพ่นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะถ้าหากว่าใครนะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะผ่านไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่1ถึง15พฤษภาคม2565จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่แฮงแมน อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่6ดาบและเป็นไพ่2ดาบค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะอาจคุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มารู้สึกว่าอย่างที่ไม่บอกว่าคนที่เดินออกมาละคนที่ตัดสินใจเดินออกมาแล้วคุณก็ยัง move on จากเขาไม่ได้ประมาณว่าโอเคตัดสินใจที่จะเดินออกมาความสัมพันธ์จบแต่คุณเริ่มใหม่กับใครไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่ลืมเขานะคุณยังคิดถึงเขาอยู่ จบแต่ยัง move on ไม่ได้ แล้วยังมีอีกกรณีหนึ่งที่คิดได้นะคะ แล้วก็กำลังที่จะจบ กำลังที่จะ move on เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณรู้อยู่เต็มอกอะค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้แล้ว มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันอยู่ไปมันก็มีแต่ปัญหา มันอยู่ไปมันก็มีแต่ความมืดมนนะคะ ดังนั้นมันคงจะถึงเวลาจริงๆที่เราที่จะต้องเตรียมอกเตรียมใจ เตรียมความพร้อมที่จะ move on ไปข้างหน้าแล้วจริงๆอะนะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้นะ รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าคุณผูกพัน หรือว่าคุณรักเขา หรือว่าคุณแบบ เหมือนอย่างที่ไมค์บอกตั้งแต่แรกอะค่ะ ว่าคุณมีความหวัง กับคนคนนี้ กับสิ่งที่คุณทำ มากๆนะคะ แต่คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ได้มีผลอะไร ดังนั้นอาจจะต้อง อาศัยความเข้มแข็ง ในตัวคุณในจิตใจของคุณที่จะพยายามที่จะพาตัวเองออกมาให้ได้นะคะ แต่ก็มีแนวโน้มนะ มีแนวโน้มเหมือนกันที่คุณจะออกมาได้นะคะ นะ ออกมาได้ แล้วก็คนที่ออกมาแล้วก็ พยายามที่จะ move on ให้ได้ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถามว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกอะ 1 ถึง 15 พฤษภาเนี่ยนะคะ จะมีคนเข้ามาไหม ไม่รู้สึกว่า ไม่มีนะ ยังไม่มีใครเข้ามา ซึ่งไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าคุณจะได้อยู่กับตัวเอง คุณจะได้ฮีลหัวใจของตัวเอง โดยที่ไม่ได้เอาใครเข้ามาเพื่อที่จะเอาเปรียบเขาในการที่จะคบ เพื่อที่จะลืมใครสักคนหนึ่ง อันนี้มันก็ไม่แฟร์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Lover ค่ะ ไพ่ 6 เหรียญนะคะ 10 เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Judgment ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆ มีโอกาสได้พบได้เจอกับคนใหม่และมีโอกาสที่คนเก่าที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั้น เขาจะกลับมา เช่นเดียวกัน มีโอกาสนะ ได้เจอทั้งคนเก่า และมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมา เอ้ย ได้เจอทั้งคนใหม่ และมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่ ไพ่บอกว่า กลับมาขอโอกาส แต่ต้องระมัดระวังว่าเขาจะไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงแก้ไข หรือว่า ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมากกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้ต้องดูอะต้องดูนานเหมือนกัน เพราะว่ามันมีไพ่3คน3คน3คนขึ้นมา ก็ระมัดระวังว่า เรากลับไปแล้วมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีเราเพียงแค่คนเดียว เขาอาจจะเพิ่งนึกได้ว่า เอ้ย เขาขาดช้อยดีๆอีกสักคนนึงไปจากชีวิต แล้วเขาอาจจะมาตามให้เรากลับไปเป็นอีกหนึ่งในช้อยของเขาในตัวเลือกทางเลือกของเขาก็ได้ ตรงนี้ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ทั้งคนใหม่และคนเก่าที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ King Queen ถือไม้เท้านะคะ ไพ่4ไม้เท้านะคะ ไพ่เด็ดนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่บอกว่าถ้าหากว่าคนรักเก่ากลับมาไพ่ไม่ให้กลับไปนะ ไพ่บอกว่าตัดแล้วตัดเลยจบแล้วจบเลยนะคะ ตัดเลยนะคะ แล้วก็โฟกัสความมั่นคงนะ ไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณ move on นะคะ ให้คุณ move on ให้คุณทำชีวิตของคุณให้ดี คุณอยากได้ความรักแบบไหน อยากได้ความสัมพันธ์แบบไหน ทำตัวเองให้ดีก่อน ดึงดูด energy ดีๆให้กับตัวเองก่อนนะคะ อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้วให้มันจบไป อย่าวนกลับไปอีก ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ move on ให้ได้นะ แล้วสิ่งดีๆจะรอคุณอยู่ อย่างน้อยคุณต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะ การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่การรักตัวเองคือการที่เขาเรียกว่ามองเห็นถึงความสุขของตัวเอง แล้วก็รู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไร โดยที่ไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อนนะคะ แค่นี้เองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ